สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ doglottoai นะครับเปิดสูตรขึ้นมานะครับนี่ครับทั้งหมดจะมี แปด ห้องนะครับนี่ครับสำหรับตัวสูตรนะครับ สำหรับตัวสูตรนี้นะครับก็สามารถแทงตามซื้อตามกันได้ทั้งวันนะครับ นี่ครับเลือกห้องที่ดีที่สุดนะครับก็เลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับอ่ามีหนึ่งห้องครับสองห้องครับอ่าห้องที่สามครับยังรอประมวลผลนะครับ นี่ครับห้องที่หกนะครับสามารถแทงตามซื้อตามมันได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปแทงตามห้องนี้แล้วห้องนี้เลยนะครับห้องที่หกครับมาที่หน้าเว็บนะครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้ครับเป็นเฮียหมานะครับ ตัวนี้ครับยี่ขี่เฮียหมาตัวนี้ครับออกผลทุกๆห้านาทีครับคลิกเลยครับนี่ครับรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรกันก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินพาตามห้องที่หกนะครับรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับสูตรให้เลขคู่ครับเลขคู่รูดหลังนะครับตรงนี้ครับ สองตัวล่างครับแล้วก็รูดหลังนะครับเลขคู่ครับกดเลยครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดครับ กดซื้อเรียบร้อยนะครับก็กดยืนยันส่งโพยได้เลยนะครับอ่าเรียบร้อยครับ ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับออกผลทุกๆห้านาทีครับแล้วก็มียี่กี่ให้แทงตามทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับนี่ครับ แอดมินก็ตามรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีนะครับออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับออกผลทุกๆห้านาทีครับซื้อตามแทงตามหาเงินได้ทั้งวันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับเปิดสูตรขึ้นมาเจอห้องแบบนี้แทงตามกันได้เลยนะครับไม่ต้องคำนวณให้ปวดหัวนะครับซื้อตามแทงตามกันได้เลยครับนี่ครับดูสถิติด้านล่างตรงนี้ครับรูปสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้านะครับนี่ครับเจอห้องแบบนี้ก็ซื้อตามแทงตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับนี่ครับเข้ามานะครับยาวๆครับก็มีแดงมาสลับบ้างนะครับ รอบนี้ก็สามรอบติดนะครับสามรอบติดเดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้ครับรอบที่สี่นะครับว่าจะเข้าสี่รอบติดหรือเปล่านะครับนี่ครับรอบที่สี่ครับ นี่ครับสี่รอบติดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้ครับรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับว่าตัวสูตรจะเข้าหรือเปล่านะครับหากเจอห้องแบบนี้แทงตามกันได้เลยนะครับสำหรับตัวสูตรนะครับ ก็สำหรับห้องนี้นะครับก็มีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบติดต่อกันนะครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับนี่ครับแบบนี้ครับหากไม่เข้าก็แทงทบนะครับแล้วก็เข้านะครับแล้วก็มาแบบนี้ครับ ก็ได้เงินง่ายๆนะครับแบบนี้ครับอ่านี่ครับ โอเคครับนี่ครับโอ้โหจ่ายมาแล้วครับ เสียงเครดิตเข้ามาครับเสียงนี้เป็นเสียงสวรรค์นะครับ คือเงินเข้านะครับถูกหวยนะครับง่ายๆครับสี่รอบติดครับนี่ครับเดี๋ยวรอตัวสูตรนะครับปรับนะครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับนี่ครับ ห้องที่หกเข้ามาแล้วครับสองตัวล่างครับเลขคู่รูดหลังนะครับ กดซื้อกดรูดมาก็เข้าแล้วครับซื้อหวยถูกทั้งวันแบบนี้ครับหาเงินง่ายๆได้ทั้งวันแบบนี้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องคิดคำนวณให้ปวดหัวครับซื้อตามแทงตามเดินเงินกันได้เลยครับนี่ครับ สี่รอบติดนะครับเดี๋ยวรอตัวสูตรปรับนะครับนี่ครับมาหนึ่ง สอง สามครับสามรอบนะครับแล้วก็แทงตามรอบที่สี่พอดีนะครับสี่รอบติดต่อกันนะครับ ซื้อง่ายๆครับถูกหวยทั้งวันครับนี่ครับสถิติขึ้นมาครับสี่รอบติดต่อกันนะครับอ่าสำหรับตัวสูตรก็ให้รอนะครับรอประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์นะครับ รอ เอ ไอ ประมวลผลวิเคราะห์รอบต่อไปนะครับรอบนี้ก็รอกันก่อนนะครับก็แต่ถูกแล้วครับเงินก็เข้าแล้วนะครับสี่รอบนะครับติดต่อกันครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับนี่ครับ ไปที่โพยหวยนะครับ อ่านี่ครับรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับจ่ายมาแล้วครับสีเขียวนะครับแบบนี้ครับจ่ายมาแล้วครับจ่ายเงินได้เงินถูกหวยกันง่ายๆแล้วครับแบบนี้ครับ อ่าโอเคครับเรามาดูที่ตัวสูตรนะครับอ่าสำหรับห้องที่เราถูกไปครับห้องที่หกครับนี่ครับหากสูตรก็รอประมวลผลนะครับรอบต่อไปครับสูตรก็จะจับหาความแม่นยำที่สุดนะครับแล้วก็ออกตัวเลขมาให้เราแทงตามนะครับอ่ารอบนี้ก็เข้านะครับสี่รอบติดต่อกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าแทงห้องเดิมก็ต้องรอก่อนนะครับก็แทงตามห้องอื่นกันได้ครับนี่ครับหากห้องขึ้นแบบนี้ครับก็แทงตามมาได้ครับห้องที่หกแบบนี้ครับซื้อตามแทงตามกันได้เลยนะครับอ่า นี่ครับ นี่ครับอย่างห้องที่สามแบบนี้ครับก็เข้ายาวๆเรียงๆแบบนี้ครับก็มีแดงมาสลับบ้างครับตอนนี้ก็ให้รอประมวลผลนะครับก็เดี๋ยวตัวสูตรแล้วก็ เอ ไอ จะวิเคราะห์ตัวเลขครับให้แม่นยำที่สุดนะครับถึงจะออกตัวเลขมาให้แทงตามซื้อตามกันนะครับอ่า โอเคครับก็หากใครสนใจสูตรนะครับง่ายๆหาเงินทุกวันแบบนี้ครับรวยๆกับสูตรหวยยี่กี่ doglottoai ครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับนี่ครับแอด doglottoai นะครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับ มีแอดมินคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ครับแล้วก็ย้ำนะครับแจกสูตรฟรีนะครับช่วงนี้ครับก็ให้ทุกคนเอาสูตรไปใช้หาเงินกันได้ฟรีๆนะครับก็ทักไลน์เข้ามาขอสูตรกันได้เลยครับสถิติสวยๆแบบนี้ครับซื้อหวยถูกกันทั้งวันแบบนี้ครับกับสูตรหวยยี่กี่ doglottoai นะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับกับสูตรหวยยี่กี่ doglottoai ครับสวัสดีครับ